ขอกล่าวสวัสดีค่ะ ขอฝากไปทางโรงเรียนผู้สูงอายุทางตำบลหนองผือในเด้อค่ะ มาเร็วแฟน สาวหมอลำมาแล้วมาตามของหลองจุง เป็นลูกป้าขาดุง อยู่เขาวงเด้อพี่น้อง มาลำลองว่าสู่ฟัง แม่อาจารย์เพิ่นเอาก้อนลำออกมาแต่ง บ่ได้เสียนอบาทแบ่ง มาลำลองซุ่มกระจาย แม่เอ้ยแม่ มันบอกไก่นอบอกไก่จากทินนอกเขาวง มันบอกไก่จากอำเภอคิดประมาณ10 โล ได้ ไปเด้อค่ะละไปมาละไปเว เป็นผู้เขาบ้านโลกผู้ทงเขาวงนั้นจังแม่นงาม ทางตาท้องนั้นจัดงานใหญ่ประจำปี มีกรรมการนับเกินนอเป็น ล้าน ให้นาคนย่อยอง ลือจา ว่าตำบลในหนองผือ มีนักเรียนสูงวัยนับคนนอเป็นร้อย ยังมีสาวน้อยมาลำคอนแอว ออกกำลังกายนอชูมือ นักเรียนใด เอ่ย แม่นอยู่ดีเด้อคุณยายเอ้ยโอ้ยโอ้ยเด้ ละนาง ขอบคุณค่ะ ฝากเสียงลำนี้ไปให้โรงเรียนอบตหนองผือในเด้อค่ะ